แล้วครับ วันนี้มีแขกรับเชิญนะฮะต้องบอกว่ามีการส่งเสริม มีการสนับสนุน แล้วก็มีการผลักดันเรื่องราวของกีฬาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยชื่นชมมาก ๆ เลยกับทัพนักกีฬาไทย ไปคว้าชัยมาโอ้โหเรียกว่าทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยวันนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเรานะฮะท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับคุณจิรวัฒน์อรัญญกานนท์นั่นเองหรือว่าคุณบิลลี่อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วด้วยครับต้อนรับเลยนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บิลลี่ครับ เอ่อ ที่ปรึกษารัฐมนตรีครับ
นี่นะ
ครับ ครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าอันดับแรกเลยขออนุญาตเรียกคุณบิลลี่นะครับคุณบิลลี่ครับแน่นอนว่าทัพนักกีฬาไทยที่ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศจริงๆ
ค่ะ
ครับ
อยากให้คุณบิลลี่กล่าวชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีนะฮะในฐานะที่เป็นตัวแทนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับทัพนักกีฬาไทยครับ
ครับ ก็อย่างแรกผมว่าต้องแสดงความยินดีกับ นักกีฬายกน้ำหนักนะฮะล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็ได้ เหรียญทองแดงอีกเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญที่หกนะฮะ ก็ต้องถือว่าผมว่า เป็นไปตามเป้านะฮะแล้วก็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  ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะเราได้มาทั้งหมดหกเหรียญเนี่ยเรามีเหรียญทองเหรียญเงินนะ
อืม
สองเหรียญแล้วก็เหรียญทองแดงอีกสามเหรียญนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนนะต้องบอกว่านักกีฬาที่เรา ผ่านรอบ qualify เข้ามาที่แข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดท่านเนี่ย ต้องถือว่าเป็นการส่งนักกีฬาที่มากที่สุดนะในนามประเทศไทยในอาเซียนนะนะขนาด
อืม
อืม
อินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนเนี่ยก็ก็น้อยกว่าเรานะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า วันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของคนไทยแล้วประการที่หนึ่งเราส่งนักกีฬาไปไม่น้อยกว่าห้าสิบเอ็ดคนนะครับประมาณห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เราได้เหรียญมาเนี่ยอีกหกเหรียญนะครับวันนี้เราก็จะมีตารางการแข่งขันอีกนะก็ยังจะมีกอล์ฟมีเทควันโดนะครับแล้วก็มีปัญจกีฬาอีกนะครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ก็ลองลองเชิญชวนพี่น้องที่ เชียร์กีฬาที่ผ่านมาอยู่แล้วหลายวันนะบางท่านก็
ครับ
ถึงค่ำถึงดึกตีสองก็ยังมาดูนะครับก็ก็ดูอีกสักวันหนึ่งนะวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งก็ลองมาลุ้นกันนะครับครับ
อืม นี่นะครับก็เรียกว่าความสำเร็จครั้งนี้ถือว่าคนไทยก็มีความสุขกันทั่วประเทศครับ
ใช่ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอสอบถามนะคะ
ครับ
นั่นคืออ่าเผื่อพ่อแม่พี่น้องอยากจะอยากจะทราบสักนิดนึงถึงเรื่องของเงินรางวัล
อืม อืม อืม
กับเหรียญต่างๆที่ทางนักกีฬาไทยของเราเนี่ยได้กลับมาให้ประเทศไทยนะคะ
ครับ
เรื่องเงินรางวัลที่จะมอบให้กับนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญในครั้งนี้ค่ะ
ก็เรียนว่าอย่างแรกผมต้องเรียนก่อนนะว่าก่อนที่เราจะจ่ายเงินได้เนี่ยก็ต้องมีการอนุมัติเงินต่าง
อืม ครับ
ค่ะ
ๆก็ เมื่อการที่มีการอนุมัติเงินเนี่ยก็มีท่านรัฐมนตรีท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับวันนั้นท่าน
ครับ
เอ่อ เอ่อเป็นประธานแทนท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็คือได้มีการอนุมัติเงินรางวัลต่างๆเตรียมการไว้ทั้งโอลิมปิกพาราลิมปิกรวมถึงการจัดเลี้ยงนักกีฬานะครับที่จะเกิดขึ้นที่
ครับ อืม
ค่ะ
ทำเนียบรัฐบาลนะครับก็รวมถึงการมอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่ไม่ได้เหรียญแต่เราก็จะ
ครับ อืม
มีขวัญกำลังใจเป็นให้คนละหนึ่งแสนบาทนะครับ
อื
อืม
ฉะนั้น
ม
ตรงนี้ก็เดี๋ยวไว้ กลับมาครบถ้วนทั้งหมดนะท่านนายกท่านรัฐมนตรีก็จะร่วมในการมอบนะให้ให้กำลังใจแล้วก็มอบรางวัลต่างๆทีนี้รายละเอียดของรางวัลเนี่ยก็เรียนว่า ถ้าเป็นโอลิมปิกนี่ถือว่าเป็นกีฬามหกรรมนะตามระเบียบ
ค่ะ
อืม
กองทุนนี่ถือว่าเป็นเงินยอดเงินรางวัลสูงสุดแล้วนะครับ
อืม
ในเงินรางวัลเนี่ยเหรียญทองเนี่ยนะครับก็จะได้ถ้าเป็นมันจะมีสองแบบเนาะแบบจ่ายครั้งเดียวกับแบบแบ่งจ่ายขึ้นอยู่กับนักกีฬาจะสมัครใจ
อา เลือกแบบ
ผม
อืม
ไหนก็ได้อา
พูดใน
ครับ
เลือกแบบไหนก็ได้แต่ถ้าเป็น
ครับ
ค่ะ
ลักษณะของการ แบ่งจ่ายเนี่ยนะก็เหรียญทองสิบสองล้านเหรียญเงิน
อา
เจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญทองแดง สี่จุดแปด ล้านแต่ถ้าเป็นลักษณะจ่ายครั้งเดียวนะครับไม่เอาแบบแบ่งจ่ายก็เหรียญทองสิบล้านเหรียญเงินหกล้านเหรียญทองแดงสี่ล้านนะครับ
อา
อื
ก็ตามลำดับประมาณ
อืม
ม
นี้ครับ
อา
ก็ถือว่าเป็น
ขวัญและกำลังใจด้วยนะอืม
โอลิมใช่กับ โอลิมปิกก็คือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่
แต่แต่ต้องบอกว่า เอ่อเรื่องเงินเนี่ยที่รัฐบาลนะกระทรวงเองกองทุนพัฒนากีฬาเองได้สนับสนุนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะจริงๆยังมีเงินอัดฉีดจากสมาคมจากภาคเอกชน
ค่ะ
อืม อีกเยอะ
นะ
อืม
ครับ
ต่างๆมากมายซึ่งซึ่งก็ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
อีกเยอะเลย
นี่นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับทัพนักกีฬาไทยนะฮะที่คว้าเหรียญรางวัลมา มาดูในส่วนของการพัฒนาในเรื่องของกีฬา แล้วก็สวัสดิการความเป็นอยู่ของนักกีฬากันบ้างดีกว่า ในมุมของท่านครับ
ครับ
ตอนนี้มีการพัฒนาตรงนี้ยังไงบ้างครับท่านครับ
คือต้องบอกว่ากีฬาเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นระบบนะเราจะไป ส่งเสริมสนับสนุนเฉพาะ ช่วงใดช่วงหนึ่งของความสำเร็จของนักกีฬาไม่ได้คือมันต้องปั้นมาตั้งแต่
ค่ะ
เด็กๆ
ฐานรากอ่ะใช่ดังนั้นเนี่ย
อืมอืม
โครงสร้างที่ดีคือเราก็ต้อง รัฐบาลเองกระทรวงเองเนี่ยก็ต้อง ดำเนินการ เอางบประมาณเนี่ยไปจัดการแข่งขันไป support วิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆอาจจะผ่านสมาคมผ่านการจัดแข่งขันในระดับจังหวัดในระดับอำเภอไล่มาเนี่ย
อืม
คือมันก็ต้องทำทำเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ฐานรากเนาะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ ความสำเร็จเนี่ยจริงๆมันก็วัดได้หลายแบบแต่แบบหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็วัดกันด้วย ด้วยเหรียญบ้างนะหมายถึงว่าในในแง่ของระดับ นานาชาติเนี่ยบางทีใครจะเป็นประเทศมหาอำนาจใครจะชี้วัดตัวความสำเร็จเนี่ยเขาอาจจะดูจากตรงนั้นแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะมันก็ดูได้มันก็มีหลายส่วนนะครับอันนั้นก็เรียนว่าเอาแหละการพัฒนากีฬาก็ต้องทำให้ครบรูปทำทั้งระบบนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะจุดปลายที่นักกีฬาเขากำลังไปแข่งขัน ในในระดับ กีฬาใหญ่ๆเท่านั้นนะครับก็ก็คิดว่าต้องทำทั้งระบบส่วนสวัสดิการเนี่ย ก็เรียนว่าเราก็มี หลักเกณฑ์อยู่ตามระเบียบอะไรเงี้ยนะท่านในวงการก็จะทราบดีว่าการเจ็บการป่วยการตายเรื่องทุนการศึกษานะครับ
อืม อืม
ค่ะ
เรื่องของ มี ถ้า มีประกันเบิกไม่ได้ก็มาเบิกกับเราได้อะไรเงี้ยนะมันก็จะมีหลักเกณฑ์มันอยู่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ถามว่าเงินงบประมาณปีนึงเนี่ยเราก็ เราก็จะตั้งไว้นะเก็บไว้ประมาณสักสามสิบล้านนะในแง่ของการให้สวัสดิการต่างๆต่อปีนะก็แล้วแต่ว่าจะ
อืม อาหนึ่งก้อนครับ
ปีไหนใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่ปีครับ
อาก็จะมีในยามเจ็บไข้ได้ป่วยของนักกีฬานะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ในยามที่มีปัญหาต่างๆ ก็จะมีสวัสดิการดูแล
ใช่มีทุนการศึกษานู่นืนี่นั่นด้วยนะคะ
อ ม
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่า เนี่ยที่ได้เหรียญมาเยอะๆจากประเทศไทยเนี่ยทั้งเหรียญพี่วิวเนาะ
พี่วิวเป็นฮีโร่นะอา หลายท่านเลยน้องเทนนิส อย่างเงี้ย
ใช่
น้องๆชื่นชอบกันมากๆเลย
ใช่
ใช่ค่ะ อยากจะให้ท่านลองพูดแบบว่าเอ่อตอนนี้เด็กๆอาจจะหันมาสนใจในการเล่นกีฬามากขึ้น
อืม
เพราะว่าอยากอยากจะไปแข่งโอลิมปิกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้ท่านส่งเอ่อพูดสักนิดนึงค่ะ ชักชวนให้กับเด็กๆ หรือเยาวชนที่อยากจะหันมาเล่นกีฬานะคะ ได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะ เอ่อตั้งใจที่จะฝึกฝนในการเล่นกีฬาค่ะ
ก็มีฮะ คือกีฬาเนี่ยมันคนเราจะทำอะไรมันก็ต้องมีแรงบันดาลใจนะ
ค่ะ
อืม
กีฬาก็เหมือนกันกีฬาก็กว่าจะ ก้าวไปสู่การแข่งขันมหกรรมใหญ่ๆก็ต้องมีแรงบันดาลใจมีผู้สนับสนุนดังนั้นวันนี้เนี่ยเราได้เหรียญทองมาอย่างน้อยหกเหรียญแล้วแม้ยังไม่จบการแข่งขันนะ
อืม ครับ ครับ
ก็ก็ผมคิดว่าหกท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเยาวชนไทย ในทุกชนิดกีฬาแหละรวมถึงชนิดกีฬาที่เราได้เหรียญมาด้วยเนี่ยก็จะได้เป็นแรงขับเคลื่อนในการนำไปสู่ความสำเร็จของตนเองแต่ละคนนะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ความภาคภูมิใจในตัวเองเรื่องของเงินรางวัลเรื่องของรายได้เนี่ยเห็นไหมอย่าง
อืม
คนที่ได้ยกน้ำหนักเหรียญทองเนี่ยทองแดงเนี่ยนะคุณพ่อก็
ค่ะ
ขายมะพร้าวใช่ไหม
ใช
ชีวิ่ตมันก็ทุกคนมันก็มีความยากลำบาก
ได้สร้างบ้านให้คุณพ่อ ได้สร้างบ้านให้คุณพ่อครับ
อ่าใช่ความสำเร็จตรงนี้เนี่ยนอกจากเป็นความภาคภูมิใจก็ได้ ช่วยเหลือครอบครัวต่างๆเป็นรายได้ให้กับตัวเองต่อยอดไปอีกอีกอาจจะแข่งกีฬาต่อเลยต่อแต่ว่าเอาแหละทั้งหมดหกคนเนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน
อืม
จริงๆแรงบันดาลใจตรงนี้รัฐบาลเองก็ต้องส่งเสริมสนับสนุนผ่านโครงการต่างๆอย่างเช่นกรมพละศึกษาเขาก็มี Sport Idol เอา
อืม อา
ค่ะอา
นักกีฬาที่ เคยเป็นอดีตทีมชาติอะไรต่างๆไปไปจัดกิจกรรมในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดครับก็ประมาณนี้ครับ
นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่าทั้งภาครัฐเองให้การสนับสนุนนะฮะ
อืม
แล้วก็ผลักดันให้คนเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยที่สนอกสนใจด้านกีฬาเนี่ยหันมาเล่นกีฬามากขึ้นด้วย อีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องถามกันเลย นั่นก็คือเรื่องราวของกีฬา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ในมุมมองของท่านจิรวัฒน์เองครับ มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ กับภาพรวมของกีฬากับการสนับสนุนให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญครับ
จริงๆซอฟต์พาวเวอร์เราก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขานะครับ
ครับ
กีฬาก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ดสาขา
หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็พยายามให้ความสำคัญกับทุกชนิดกีฬา แต่ว่ากีฬาที่ เอ่อเป็นเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยและสื่อสารได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของมวยนะครับ
อืม อืม
อืมค่ะ
นั้นเนี่ยมวยวันนี้เนี่ยเราก็วางแผนไว้แล้วนะปีหกเจ็ดเราจะทำอะไรบ้างนะครับในเรื่องของแผนปีหกแปดเราจะทำอะไรบ้างก็มีการตั้งกรอบงบประมาณไว้ในการสนับสนุน กีฬามวยให้ศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยไม่ได้รับรู้เพียงแค่เฉพาะวงไทยหรือวงที่คนสนใจมวยไทยเท่านั้นแต่ว่าให้เป็นการรับรู้ ต่อคนทั่วโลกแล้วก็ชนิดกีฬามวยไทยก็ สามารถที่จะเป็นการสื่อสารหรือสื่อกลางในการสื่อสารเผยแพร่วัฒนธรรมไทยได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
ถามว่าอย่างเช่นงบกลางที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าเรา มีมี งบกลางที่ผ่านไปสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยเราทำ
อืม
ค่ะ
อะไรบ้างนะครับก็จะมีเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้นะครับเรื่องของการเพิ่มจำนวนประสิทธิภาพบุคลากรในวงการมวย เรื่องของการเผยแพร่ในแง่ของการจัดการแข่งขันนะครับมวยไทยในในจังหวัดในภูมิภาคต่างๆการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์มวยไทยนะครับมีโรดโชว์ต่างๆในทางยุโรปในทางตะวันออกกลางอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะไปโรดโชว์ในเรื่องของมวยไทยมีการรับรองมาตรฐานค่ายมวยต่างๆแล้วก็เรื่องของการกำกับ
อืม
กำกับติดผลการประเมินผลในแง่ของกิจกรรมทั้งหมดโครงการที่เราได้ทำขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในส่วนของงบกลางเนี่ยเราก็จะจะนำตรงนี้แหละนะฮะมามาใช้ในเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าไปสู่งบประมาณปีหกแปดก็ก็พยายามเร่งทำให้
อืม
ให้ให้ให้มากที่สุดนะฮะเพื่อที่จะตอบโจทย์ของภารกิจแล้วก็วัตถุประสงค์ของทางคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เขานะครับ
นี่นะฮะก็จะเห็นทิศทางของมวยไทยที่ถือว่าเป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สำคัญนะฮะที่จะผลักดันไปสู่ระดับโลกในอนาคตนั่นเอง
ค่ะ
อืมนี่ในช่วงท้ายๆครับ
มีอีกเรื่องนึงนะฮะทิ้ง
ครับครับ
ค่ะ
ท้ายไว้หน่อยได้ไหม
เชิญเลยฮะ ครับเชิญเลยฮะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ก็เอ่อ ท่านรัฐมนตรีเรานะครับก็ภูมิใจมากนะท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชแล้วก็ดีใจมากที่ นักกีฬาเราได้เหรียญเนี่ยอย่างน้อยวันนี้หกเหรียญติดกลับบ้านมาแล้วท่านก็จะไปรับด้วยตัวเองนะในวันที่สิบ
ค่ะ
อืม
สาม
ครับ
นะครับที่สุวรรณภูมินะฮะ แล้วก็เชิญชวน นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเข้ามาเป็นทูตการท่องเที่ยวเชิงกีฬาให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและ
อ๋อ
อืม
กีฬาเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของกีฬาเนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายด้านการท่องเที่ยวการผลักดันด้านเศรษฐกิจก็จะเอานักกีฬาเหล่านี้แหละมาเป็นทูตการท่องเที่ยวในในจังหวัดที่ตัวเองเกิดเนาะอาจจะ
อืม
ค่ะ
เป็นศรีเกษสุราษฎร์อะไรเงี้ยจะได้มาช่วยกันนอกจาก
อืม
ช่วยด้านกีฬาแล้วก็มาช่วยเป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นตัวแทนกระทรวงด้วยนะครับท่านท่านรัฐมนตรีก็มีดำริว่าอยากจะเชิญชวนเหมือนกันแต่คงไปทาบทามแล้วฮะกลับมาเมื่อไหร่ครับ
นี่นะฮะก็ถือว่านักอ่าเขาเรียกว่านักกีฬาที่ได้เหรียญถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าอย่างน้องเทนนิสอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะคนทั่วโลกก็รู้จักนะครับ ครับเนี่ย
ก็ มา นอกจากช่วยชาติด้านกีฬาแล้วก็ต้องมาช่วยชาติในด้านอื่นนะเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคงจะไปทาบทามเลยค่ะ
ท่องเที่ยวด้วย ครับในช่วง
กลายเป็นไอดอลเลย
ใช่ช่วงท้ายๆแบบนี้ฮะอยากให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและก็เยาวชนที่ตอนนี้เรียกว่าหันมาสนใจตื่นตัวมากขึ้นกับเรื่องของกีฬาแน่นอนครับในช่วงท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการบ้างเชิญเลยครับ
ก็ดีฮะนอกจากเรื่องของการเรียนแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆความเป็นธรรมชาติของเด็กเนี่ยมันคือ การเล่นการผ่อนคลายหรือจะนำไปสู่การ เอ่อ เล่นกีฬาอย่างจริงจังเพื่อนำไปสู่อาชีพก็ได้ผมว่าตรงเนี้ยก็
ค่ะ
ก็ให้ เด็กและเยาวชนทุกคนก็คงมีกำลังใจสำคัญที่สุดคือการหาแรงบันดาลใจ หา
อืม
อืม
ตัวอย่างอะไรเงี้ยที่เราเราอยากเป็นแบบเขาเราอยากสำเร็จแบบเขาอะไรเงี้ยนะฮะก็ขอให้ทุกคน เอ่อ ก็ก็พัฒนาตัวเองแล้วก็หาแหล่งความสำเร็จของตัวเองให้ได้เนาะแล้วก็หาแรงบันดาลใจให้ได้นะครับเพื่อเพื่อสำเร็จเหมือนวันนี้นักกีฬาหกคนที่เราสร้างความสุขให้กับคนไทยครับ
นี่ ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณจิรวัฒน์อรัญญกานนท์นะฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยในรายการครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับครับ